สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
สวัสดีค่ะน้องตั๊กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกดค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบีมค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์น บ๊ายบาย
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรัก
ก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้และก็มีความสุขเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้มีของขวัญใหม่ด้วย มีคนซื้อมาให้ของเก่านะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย เดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
ขออวยพรให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีกำลังใจที่ดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสุขเวียนมาถึงสุดซาบซึ้งสุดใจคลายเมินหมอง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจปอง ปีใหม่นี้มาฉลองด้วยกันเถิด
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย